สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า มีเรื่องด่วนมาบอกอสมครับ อสมมีเวลาทำเรื่องด่วนนี้ สอง วัน สิบเอ็ด หรือ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า เท่านั้นนะครับ รายละเอียดครับ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ครับ เป็นวันรับเงินค่าบริการ อสม สองพัน บาทนะครับ สิบสาม กุมภาพันธ์ รับเงินค่าบริการ สองพัน บาทนะครับ และในวันดังกล่าวจะมีการหัก ฌกส อสม และ ทุกเดือนที่ผ่านมานะครับ มีการหักไม่ได้ สองหมื่น สามหมื่น คนในแต่ละเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้จึงมาบอกให้พี่น้องอสมทำด่วน เพื่อให้หักได้นะครับ เพราะว่าถ้าหักไม่ได้พี่น้องอสมที่เป็นสมาชิกฌกสอสมจะพ้นสภาพความเป็นสมาชิกฌกสอสมไป ก่อนอื่นฟังเรื่องสมาคมก่อนนะครับ ว่าเดือนนี้เขาจะหักเท่าไหร่ ข้อมูลจากสมาคมฌกสอสมครับ สมาชิกทั้งหมด หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อย สามสิบห้า คนนะครับ เดือนนี้ก็จะ ส่งหักจากสมาชิกทั้ง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบห้า คน เพื่อไปช่วยสมาชิกเสียชีวิตนะครับ โดยสมาชิกเสียชีวิตหนึ่งรายเนี่ยเขาจะหักจากคนที่ยังมีชีวิตอยู่ไปช่วย สามสิบหก สตางค์ ซึ่งรอบนี้จะหัก สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า หักไปช่วย สมาชิกเสียชีวิต หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก รายนะครับ ยอดหัก สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท สามสิบหก สตางค์ ถ้าหักจากสมาชิกได้ครบทุกรายนะครับ ก็จะโอนให้ทายาทครั้งเดียวไปเลย ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย สามสิบเก้า บาท สี่สิบเจ็ด สตางค์ โดยโอนโอนภายในไม่เกิน ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า แต่อย่างไรก็ตามถ้าหักได้ไม่ครบทุกราย ก็จะโอนเท่าที่หักได้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หักได้เท่าไหร่โอนไปก่อน โอนครั้งที่หนึ่งภายในไม่เกิน ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ส่วนที่เหลือจะตามหักจากสมาชิกที่ยังหักไม่ได้ แล้วโอนอีกภายใน เก้าสิบ วันนับจากวันโอนครั้งแรกนะครับ ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนหัก สี่เจ็ดเจ็ดจุดสามหก นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท สามสิบหก สตางค์ ใครค้างจ่ายเดือนก่อนหักมากกว่านี้ครับ ตามเดือนที่ตนเองค้างนะครับ กี่บาท กี่เดือนก็ว่ากันไป สิ่งที่อสมทำด่วนสองอย่าง ทำภายใน สิบเอ็ด กุมภาพันธ์วันนี้ หรือไม่ช้ากว่าวันพรุ่งนี้ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกเก้า ครับ ก็คือ หนึ่ง ตรวจสอบบัญชีธนาคารคู่สมรสครับ กรณีที่คู่สมรสเป็นสมาชิกฌกสอสม และ ในรายที่ไม่ได้ทำเรื่องหักจากบัญชีอสมนะครับ ให้พี่น้องอสมช่วยตรวจสอบบัญชีดูด้วยว่ามีเงินในบัญชีพอหักหรือไม่ ถ้ามีเงินในบัญชีสัก สี่ร้อยแปดสิบ บาท ห้าร้อย บาทอะไรประมาณนี้ ถ้ามีเงินอยู่ประมาณนี้ก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ต้องไปตรวจดูยอดค้างด้วยนะครับ ว่าค้างจ่ายเดือนก่อนมีไหม ถ้ามีค้างจ่ายเดือนก่อนให้ฝากยอดที่ค้างจ่ายเดือนก่อนเข้าบัญชีธนาคารให้คู่สมรสภายใน สิบเอ็ด หรือ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกเก้า นะครับ ทีนี้หากตรวจสอบเอาสมุดบัญชีธนาคารคู่สมรสอสมที่จะให้หักนั้น ไปปรับสมุดดูนะครับ ปรับปรับสมุดที่ตู้ปรับสมุดหรือปรับที่ สำนักงานธกสก็ได้ บัญชีที่หักของคู่สมรสนั่นแหละครับในรายที่คู่สมรสไม่ได้หักจากบัญชีอสมครับไปปรับสมุดดูถ้าหากว่าไม่มีเงินพอหัก กรณี ไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนเลยก็ให้ฝากเงินเข้าบัญชีคู่สมรส สิบเอ็ด หรือ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกเก้า ฝาก สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับกรณีไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนคือฝากให้เกิน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท สามสิบหก สตางค์ ก็ต้องฝาก สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ทีนี้ถ้ามีกรณีค้างจ่ายเดือนก่อนๆด้วย ยอดฝากจะเพิ่มขึ้นก็คือให้ฝาก สี่ร้อยแปดสิบ บาทบวกยอดค้างจ่ายเดือนก่อนค้างกี่บาทก็ฝากเข้าไปเลยนะครับก็จะทำให้พอหักวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับอย่าลืมฝาก สิบเอ็ด หรือ สิบสอง กุมภาพันธ์เท่านั้นจึงจะทันนะครับ ถ้าไปฝากวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไม่ทันนะครับเพราะว่าเขาหักตั้งแต่กลางคืนวันที่ สิบสาม สว่างมาเป็นวันที่ สิบสาม ทั้งวันก็เอาเงินเข้าก็ไม่มีไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ เรื่องที่สองครับอสมตรวจสอบยอดค้างเดือนก่อนว่าตัวเองค้างจ่ายเท่าไหร่ ถ้าไม่ค้างจ่ายก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าค้างจ่ายเดือนก่อนมียอดอสมเองนะครับ ก็ให้ฝากเงินเข้าบัญชีที่รับค่าบริการนั่นแหละครับฝากวันที่ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าเก้า ก็ได้ ยอดฝากก็คือตามจำนวนที่ค้างนะครับค้างจ่ายเท่าไหร่ก็ฝากยอดนั้น สิบเอ็ด หรือ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกเก้า นะครับแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวเองค้างเท่าไหร่ ก็ตรวจสอบยอดหนี้ ค้างทางไลน์นะครับ คู่สมรสก็สามารถตรวจสอบได้นะครับโดยคู่สมรสก็ต้องเป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมฌกสอสมนะครับ ใช้โทรศัพท์ของคู่สมรสใช้ไลน์ของคู่สมรสเพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ แอท ซี เอช เอ พี เอ นะครับ ส่วนอสมก็ใช้โทรศัพท์ของอสมใช้ไลน์ส่วนตัวของอสมเพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ นี้ แอท ซี เอช เอ พี เอ ก็เป็นเพื่อนกับสมาคมนะครับส่วนใครที่เป็นเพื่อนสมาคมอยู่แล้วก็ไม่ต้องเพิ่มเพื่อนนะครับไปตรวจสอบยอดนี้ได้เลย หรือจะเพิ่มเพื่อนด้วยการสแกน คิว อาร์ Code นี้ก็ได้นะครับ เมื่อเป็นเพื่อนกับทางสมาคมแล้วนะครับ ก็เข้าไลน์นะครับโทรศัพท์ของท่านเชื่อมต่อเน็ตก็เข้าไลน์ แล้วก็กดสมาชิกฌกสอสมแห่งประเทศไทย จากนั้นก็กดตรวจสอบสมาชิก จากนั้นก็ตรวจสอบยอดค้างนะครับ ถ้าใครไม่มียอดค้างอย่างนี้ก็ ถ้าเป็นอสมถ้าไม่มียอดค้างอย่างนี้ก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าเป็นคู่สมรสอสม ถ้าไม่มียอดค้างอย่างนี้ก็ให้ฝาก สี่ร้อยแปดสิบ บาทเข้าบัญชีคู่สมรสเพื่อให้พอหักงวดนี้ นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าการตรวจสอบยอดค้าง อสม กรณีอสมถ้า พบว่าตนเองมียอดค้างเท่าไหร่ ก็ให้ฝากตามจำนวนที่ค้างนั้น เข้าบัญชีที่รับค่าบริการฝาก สิบเอ็ด หรือ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าเก้า นะครับ ส่วนคู่สมรสถ้ามียอดค้าง ให้ฝาก สี่ร้อยแปดสิบ บาทที่จะหักงวดนี้ด้วย แล้วก็ฝากยอดค้างเข้าไปด้วยนะครับ มันจึงจะพอหักวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าเก้า นะครับ ทั้งหมด คือเรื่องด่วนที่อสมมีเวลาทำ 2 วัน สิบเอ็ด หรือ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าเก้า ครับ สวัสดีครับ